I know you told your friend you're not okay.
ดีบักบอกแม่ของเขาว่าอาสมาเป็นลูกสาวของเขาและเป็นหลานของแม่ เขาจะสัมผัสเท้าทำความเคารพแต่แม่เขาก็เดินหนีด้วยความไม่พอใจ อาสมารู้สึกได้ว่ามีบางอย่างที่ผิดปกติที่บ้านครอบครัวกิลซูคีได้รับข่าวว่าดีบักกลับมาที่อินเดียแล้วก็ไม่พอใจเขาคิดว่าความตายพาดีบักกลับมาที่นี่และเขารอดีบักมา20 ปีแล้วซูคีก็หยิบปืนออกมาจากหีบทุกคนพยายามหยุดซูคีแต่ไม่สำเร็จซูคีออกไปจากบ้านราโนอธิษฐานขอให้ซูคีอย่าทำเรื่องไม่ดีอามันก็วิ่งตามซูคีไปที่บ้านครอบครัวทิวรอนอาสมาทำความเคารพคุณย่าขอให้คุณย่าทำขนมหวานให้เธอแต่อีกฝ่ายก็ยังคงยืนนิ่งเงียบอาสมาเดินไปหาปรีโตภรรยาของอโศกบอกว่าเธอได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับปรีโตมามากเธอชอบการปักผ้าแบบปัญจาบเธอขอให้ปรีโตสอนเธอบ้างปรีโตสีหน้ากระอักกระอ่วนและฝืนใจพยักหน้าอาสมาขอโทษมินตี้ที่เธอไม่ค่อยรู้เรื่องราวเกี่ยวกับมินตี้มากนักมินตี้กอดอาสมาด้วยความดีใจจากนั้นอาสมาก็เดินมาทักทายชิวกี้ภรรยาของกีกูซึ่งเป็นลูกชายของอโศกถามว่าอโศกอยู่ที่ไหนเธอร้องเรียกอโศกกับกีกูอโศกกับกีกูก็เดินลงบันไดมาที่ห้องโถงดีบักจะทำความเคารพอโศกแต่อโศกก็ห้ามไว้ถามดีบักว่าทำไมเขาถึงได้กลับมาที่นี่หลังจากที่ผ่านไปหลายปีหรือเขาต้องการที่จะมาทำลายงานแต่งงานของมินตีอาสมาสงสัยว่าทำไมทุกคนถึงได้อารมณ์ไม่ดีและเธอจะต้องทำอะไรสักอย่างเธอเดินมาหาอโศกบอกว่างานแต่งงานจะปราศจากครอบครัวได้อย่างไรอโศกถามอาสมาว่าเธอมีครอบครัวอยู่ที่นี่ด้วยอย่างนั้นหรือเขาถามดีบักว่าใครที่เป็นคนเชิญดีบักมาดีบักบอกอโศกว่าไม่ได้มีใครเชิญเข้ามาแต่เขากลับมาที่นี่เพราะอาสมาต้องการพบกับครอบครัวเธอคุณย่าบอกดีบักว่าอาสมาไม่ได้มีครอบครัวอยู่ที่นี่รวมทั้งเขาด้วยอโศกบอกให้ดีบักกลับไปดีบักก็รู้ดีว่าตัวเองทำอะไรลงไปและอย่าบังคับให้เขาต้องพูดมันออกมาอาสมาบอกอโศกว่าเธอรู้ว่าทุกคนโกรธดีบักที่เขาไม่ได้กลับบ้านมา20 ปีซึ่งเขาก็ไม่มีทางเลือกอโศกบอกอาสมาว่าพวกเขาไม่ต้องการจะคุยกับเธอและไม่สามารถจะให้เธออยู่ที่นี่ได้เขาบอกให้เธอกลับแคนาดาไปถามว่าเธอรู้หรือไม่ว่าดีบักทำอะไรลงไป ซูคีมาถึงที่นั่นบอกอโศกว่าถ้าอาสมาไม่รู้ก็ให้บอกความจริงแก่เธอไปซูคีพ่ออามันก็เล็งปืนไปที่ดีบักข่มขู่ว่าเขาจะแก้แค้นให้สำเร็จด้วยการฆ่าดีบักทุกคนในครอบครัวเดินมาปกป้องดีบักซูคีให้ทุกคนหลีกไปวันนี้ดีบักจะไม่รอดเพราะดีบักได้ทำลายความสุขชื่อเสียงของครอบครัวของเขาอาสมารู้สึกกลัวดีบักบอกให้อาสมาไม่ต้องกังวลเพราะจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเขาและเธอมีทั้งครอบครัวที่คอยดูแลเธออยู่จากนั้นดีบักก็เดินออกมาเผชิญหน้าซูคีเขาบอกให้ซูคียิงเขาได้แต่อย่าได้ก่อกวนครอบครัวของเขาอโศกพยายามจะห้ามดีบักอาสมาแอบไปโทรหาเอกัมบอกให้เขามาช่วยเธอซูคีจะยิงดีบักแต่อามันก็มาหยุดซูคีไว้ซูคีบอกให้อามันหลีกไปเพราะดีบักทำลายชื่อเสียงของครอบครัวพวกเขาจากนั้นก็หนีไปจากที่นี่ซูคีก็ยิงปืนออกไปอามันผลักดีบักให้ล้มลงเพื่อจะช่วยเขาทุกคนตกใจเมื่อได้ยินเสียงปืนอาสมากลับมาเข้าใจผิดว่าอามันจะทำร้ายดีบักเธอผลักอามันด้วยความโกรธถามว่าเขากล้าดีอย่างไรซูคีจะทำร้ายดีบักอามันทุกคนพยายามหยุดซูคีอโศกบอกให้อามันพาซูคีกลับไป ซูคีต่อว่าอโศกกีกูและอามันช่วยกันพาซูคีออกไปข้างนอกบ้านอาสมาบอกดีบักว่าเธอโทรแจ้งตำรวจแล้วและห้ามเขาตามซูคีไปแต่ดีบักไม่ฟังและเดินจากไปปรีโตกับมินตี้ห้ามอาสมาไม่ออกไปนอกบ้านต่อมาเอกัมกับพวกตำรวจมาที่บ้านครอบครัวทินรอนเอกัมต่อว่าซูคีที่เคยยิงเนมัตบอกว่าเขาจะทำให้ซูคีติดคุกซูคีบอกเขาจะไม่ฟังใครทั้งนั้นถ้ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวของเขาอามันคิดว่าเอกัมจะเป็นว่าที่พ่อตาของเขาได้อย่างไรในเมื่อซูคีกับเอกัมไม่ถูกกันเขาเห็นอาเลียโทรมาจึงตัดสายทิ้งเอกัมบอกว่าเขาจะจับซูคีกับอามันเข้าคุกทั้งคู่อโศกบอกให้เอกัมปล่อยซูคีกับอามันไปถามว่าเขารู้หรือไม่ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นเอกัมแย้งว่าซูคีไม่สามารถจะใช้ปืนทำร้ายใครได้เขาสั่งให้ลูกน้องจับกุมซูคีกับอามันไปดีบักบอกเอกัมว่าอามันนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่ได้ทำอะไรเลยอีกทั้งอามันเคยช่วยเขากับอาสมาไว้ถึง2 ครั้งเอกัมตอบตกลงและพาซูคีนั่งรถจากไป อามันเห็นอาเลียโทรมาอีกเขาจึงรีบขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาเธอที่บ้านครอบครัวสันทูอาเลียอยู่ในห้องคุยกับรูปถ่ายของฮาลีนเธอบอกว่าเธอคิดถึงฮาลีนมากเนมัตกับรูปี้มาบอกให้อาเลียเปิดประตูแต่อาเลียปฏิเสธอาเลียโทรหาอามันแต่เขาไม่รับสายจากนั้นเธอก็เปิดเพลงและเต้นรำรูปี้บอกเนมัตว่าอาเลียคงจะเต้นรำเพื่อให้จิตใจสงบลงเนมัตบอกรูปี้ว่าอาเลียไม่ยอมบอกเธอว่ามีเรื่องอะไรอยู่ในใจทั้งที่เธอนั้นเป็นแม่ของอาเลียที่บ้านครอบครัวทินรอนอาสมาก็ยังรู้สึกกลัวถามดีบักว่าซูคีเป็นใครทำไมถึงต้องการจะฆ่าเขาดีบักโกหกเธอว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีอโศกถามดีบักว่าเขายังไม่ได้บอกความจริงกับอาสมาอย่างนั้นหรืออาสมาได้ยินก็สงสัยดีบักบอกให้มินตี้พาอาสมาไปมินตี้พาอาสมาไปที่ห้องชั้นบนคุณย่าบอกดีบักว่าถึงเวลาจะผ่านไปแต่ก็ยังคงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงและซูคีมาที่นี่ก็เพราะเขาดีบักบอกอโศกว่าอาสมาไม่รู้เรื่องอะไรเลยและเขาไม่ต้องการจะบอกเธอดังนั้นเขาจึงขอร้องไม่ให้อโศกพูดเรื่องนี้อีกคุณย่าคิดว่ามีแค่เธอกับดีบักเพียงสองคนเท่านั้นที่รู้ความจริงที่ในห้องอาสมาร้องไห้โทรหาฮาลีนแต่ฮาลีนไม่รับสายมินตี้ปลอบใจอาสมามาบอกให้อาสมาอย่าร้องไห้บอกว่ามันเป็นการต้อนรับแบบชาวปัญจาบเท่านั้นถ้าเธอบอกเรื่องนี้แก่ฮาลีนฮาลีนจะต้องบอกให้เธอกลับแคนาดาอย่างแน่นอนอาสมาบอกดีบักว่าชีวิตของเขาตกอยู่ในอันตรายและความฝันของเธอส่งผลร้ายต่อเขามากกว่าเธอดีบักบอกว่าเขาภูมิใจในตัวเธอและเธอคงจะเห็นแล้วว่าครอบครัวของเขาคอยเป็นเกราะกำบังให้เขา เขาบอกให้เธออย่าได้ร้องไห้และทำให้อารมณ์ของตัวเองดีขึ้นอาสมาบอกว่าโชคดีที่เอกัมมาช่วยพวกเขาไว้ได้ทันเวลาและตอนที่เธอพบกับเอกัมเป็นครั้งแรกที่สนามบินเธอรู้สึกเหมือนว่าเขาเป็นคนในครอบครัวของเธอ ดีบักก็นึกถึงคำพูดของฮาลีนที่เคยบอกว่าเอกัมจะต้องไม่รู้ว่าอาสมาเป็นลูกสาวของเขา ที่ทุ่งนาอาเลียไม่พอใจที่อามันไม่รับสายเธออามันขอโทษอาเลียและเล่าเรื่องที่ซูคีบุกไปที่บ้านครอบครัวทินรอนอามันขอโทษอาเลียและเล่าเรื่องที่ซูคีบุกไปที่บ้านครอบครัวทินรอนพร้อมกับปืนให้เธอฟังอาเลียบอกว่าเครื่องประดับของเนมัตหายไปและทุกคนกำลังตามหาอยู่อามันบอกว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับพวกเขาอาเลียบอกว่าเธอได้เอาเครื่องประดับเนมัตไปทำวีซ่าเป็นเงินจำนวน 800,000 รูปีให้พวกเขาไปแล้วแต่มันกลับล้มเหลวอามันได้ยินก็ตกใจถามว่าเธอขายเครื่องประดับของเนมัตเพื่อจะทำวีซ่าอย่างนั้นหรืออาเลียบอกเธอไม่ได้ขายแต่เธอเอาไปจำนำไว้อามันบอกว่าเธอสร้างปัญหาให้เขาอีกแล้วอาเลียบอกให้เขาช่วยเธอเพราะเธอรู้สึกกลัวมาก
As you fade away. As you fade away.